ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเบสไลฟ์สไตล์ทุกคนทุกคนครับมื้อนี้มาพบมาพอกับบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ มื้อนี้ก็ อยู่ ไม้ปลาบันเขื่อนแก้วครับตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับพิกัดเขื่อนตะเกานะครับ ไป มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปดครับ อู้หลักโดนนะคิด <laughs> เดือน เมษายนสองห้าหกแปดครับพี่น้อง ก็ หมู เมื่อวันวันที่ตั้งแต่ยี่สิบหก ก็ ไปเดมานอยู่กับเต็มตาหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็ตอนกลางคืนก็ไปเบิ่งหมอลำครับอยู่ บ้านคอนแตกครับพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำบ่าวเบสสาวรินทร์ครับว่าสิมานบ่ครับก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นำด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ในคลิปใหม่ๆนะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ ไปไปลุ้นนำบ่าวเบสสาวรินทร์กันเลยครับว่าสิมานเฮ็ดหยังแน่ครับผมมื้อนี้ ไป
ได้เห็นอยู่
มาเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นดอกแรงแห่งมานบ่ คือเป็นแนวนี้ค่ะ อุ้ยเอาได้อยู่บ่
หักหมด
ดอกแรงแห่งมานคือมุนนี่ปุยแท้เนาะ <laughs> เอาเรื่องกับพออีกแล้วครับ นี่ อืม ป๊าด มีแต่แบบนี้เลยบ่
จักใส่ได้บ่ได้
เอ้า นี่แหละเห็ดฝนบ่เต็มร้อยมันก็เป็นสิแหละ
มันเขาเก็บทิ้ง
เบิ่งปวกกินขาเบิดเลยไหม ไปล้างพาขาเอาแกง <laughs> ซอยกันดันซอยกันแชร์ซอยกัน เบิ่งคลิปมาเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ ช่วงนี้ รู้สึกว่าฟีดตกครับพี่น้องบ่ค่อยมีไผเบิ่งเลย <laughs> ฝากซอยกัน สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์เด้อครับผมครับมีไผเคยกินนะครับพี่น้อง รู้จักบ่ครับพี่น้อง อืม บักไงเลยครับพี่น้องอุ้ย อันนี้หมู่บ้านเจ้าเอื้นว่าแนวใดครับ บ้านข่อยเขาเอื้นนอเขียงไงนอเขียงหยัก อู้ นี่ ครับจังซี่เลย บักไงเลยครับ มาไม่ได้ถือมีดมากก็เลยต้องหักเอาครับ <laughs> เลยเลยได้ประสุดโคนเลยมันยังเดือยอีกหน่อย นอเขือง หรือว่าคุณเขืองอีเขือง <laughs> อ่าบักไง มาเมนไปเก็บมา เอา สาวลิน
มีเห็ดก็สิเก็บผักเนาะ
เก็บผักน้ำ <laughs> เอาผักน้ำ โอ้
ต้นหยอดยังไงงาม
ต่อไปนี่บาเบสเฮ็ดคลิปเป็น อี พี อี พี แล้วนะครับ เกี่ยวกับพวกเห็ดหรือว่าหาของป่าจั่งซี้ ต่อไปสิขึ้นต้นด้วย อี พี เขียนภาษาอังกฤษนะ อี พี แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก จังซี้แหม ตอนนี้ก็เฮ็ดมาได้จัก อี พี แล้วของเราหก อี พี แล้วเนาะสาวลินเนาะ แม่นบ่ อืม อันนี้ก็สิเป็น อี พี ที่ศูนย์เจ็ดน่าสิแม่นนะครับคันจำบ่ผิด <laughs> สมองบาเบสก็ขี้หลงขี้ลืมเนาะ
ต้มต้ม
เพราะว่าเวลาพิมพ์ข้อความมันสิได้บ่ซ้ำกับอะโตที่ว่าเราเฮ็ดไปตั้งแต่ของปีที่แล้วนะครับ บาเบสก็เลยต้องขึ้นเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ใช่ไหม บางเทื่อข้อความมันซ้ำกันอย่างที่แบบ เวลาเสิร์ชหาแล้วมันสิหา ส้นคลิปกันเนาะ โอเคครับ เพื่อความง่ายในการหา นี่มาพักน้ำ โอ้
พี่ เอาเบิดเหงามันนะ
เอา
เพิ่นเขาลงไปเอานี่
ออกมาค่อยมาเก็บกระเด็ด อืม อืม หลายแห่งผักน้ำ โอ้
เก็บแต่ข้างนอกข้างในไม่เก็บดอก
โอ้ยหมด เอาคือถอดละเสื้อกันหนาว <laughs> ว่าละตัว เบิ่งแต่ คุณได้หยอดคุณได้ เหงียกันอยู่ นั่งลงเก็บรถเท้า
นั่งเลยลูกเนี่ย
แม่นบ่ นี่ได้ขนาดเจ้า ท้ายแบบนี้จะเห็นชัดเจน เลือกเอาเลยหนอดมันอ่อน เอาไปผัดกระแซบ ลวกแจ่วป่นกระแซบโอ้ยเบิ่งเรียงกันมาพี่เลยพี่น้อง โอ้โหว่าสาวเรียนไปร้อยเก็บผักน้ำแต่หึงเนาะ
โอ้จะเป็นลม บ่อยบ่อย เป็นลมอ่ะ
นะ
มามาพี่
ใช่อีก อ่ะ อู้ อู้พี่เด้พี่เด้ อันนี้ยอดหน่อย <coughs> ฮัลโหล มันก็จับยาก อืม สาวเรียนยอดอวบ อืม นี่ยอดอวบ อวบแห้ง นี่ หึ
โอ้จะเป็นลม
มันถึงเป็น เออเออเออ ติดนี่ยัง เธอเดียวสองหยอดเลยวะ อือ นี่โอ้หยอดนี้ หยอดอวบบ่ คือถิ่มห่างแค่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปเก็บทีหนึ่งเนาะสาวลีเนาะ หยอดไม้แท่งกันดี อู้หลายแฮง นี่เด้ อือ หลายหลาย คันย่างถือผิวนี่คันบ่ส่วนนี่ บ่คันเลยเนาะ แม่นบ่ หึ
อืม
บ่คือบอลเนาะแม่นบ่ เอ้า นี่ นี่ โอ้ อือ นี่ครับเป็นบอลถือยางบอลเนี่ย ช่วงนี้อาจสิคันได้ได้นี่เนาะแม่นบ่ คันได้เนาะ เขาไปต้มให้หมูกิน โอเค มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง เฮ็ดได้อยู่สองดอก <laughs> นอกนั้นมีแต่ผักหนาม
เขาบ่ไหวพี่น้อง ฮ้อนแห้ง สิเป็นลมแล้ว
มันยังบ่ทันได้โดนเอง
ไปต่อบ่ได้
บ่เลยเฮ็ดก็รู้สึกว่าสิเริ่มบ่ค่อยเห็นแล้วครับพี่น้อง
อืม
ใครเห็นหน่วยอิหยังวะหรือหน่วยบักสันอ๋อ อาจสิเป็นหน่วยบักสันข้อยนึกว่าละโงก เฮ็ดก็ บ่รู้ว่าเขามาเก็บไปก่อนหรือ
อืมแล้วเนาะ
ฮะ เป็นได
ฝากปิดคลิปเด้อสิเป็นลมละสิกลับบ้านละบ่
อ่ะ โอเคครับก็สรุปว่านี่แหละครับ หาเห็ด ได้น้อยเดียวเองครับได้สองดอก ได้แต่ผักหนามครับพี่น้องกับเครืออีเครื่องเครื่องใหญ่ดอกนึงเครื่อง
สาวลินย่างบ่ไหว สาวลินย่างบ่ไหวเลยจ้า
ยอด เครื่องยอดเครือเคียงใหญ่เนาะ
ใส่เสื้อมาผิดโต
เล่นใส่เสื้อกันหนาวมาเนาะเบิ่ง อ่ะโอเคครับก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวเบสนำในด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาวเบสสาวลินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ บาวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับที่สนับสนุนบาวเบสสาวลินครับ บาวเบสสาวลินก็
กบ
เอาเสียงกบบ่ เอิ้นฝนบ่ เสียงกบเอิ้นฝนแล้วพี่น้อง ดีใจเลยนี่มันเขาว่าฝนสิตกเขาว่าเสียงกบฮ้องสิ เขาว่าเด้ <laughs> อ่ะบาวเบสก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอพอลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้พอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับสาวลินเนาะ ไป
อับอับอับ อับอับ